มาพี่น้องจ๋ากินข้าวนะคะ หนวดปลาหมึกยักษ์ซีฟู้ดพี่น้องกินกับข้าวสวยหอนๆแล้วก็อันนี้จะเป็น ไข่เจียวหมูสับพี่น้องจ๋ามามาจ้ามากินข้าวน้ำทิพย์จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนจ้า มาพบอาทิตย์ไปแล้วจ้าพี่น้องกับแซบนัว ครัวอีนางทิพย์นะคะมาพี่น้องคะมื้อนี้กินข้าวเจ้าพี่น้องข้าวเจ้ากับหนวดปลาหมึกนะคะมื้อนี้อยากกินแบบนี้กับข้าวสวยพี่น้องจ้าอุ้ย
อืม
เริ่มเอาทิชชู่แป๊บนึงเด้อจ้ะกินก่อนเลย
ของผมไข่เจียวหมูสับ
ไข่เจียวหมูสับ
เอ้า เปิดซิงตัวนี้เปิดจั่งใดล่ะฮึ
เปิดหมุนทั้งหลังสิคะ
บ่เคยมี
อันตื่นมาโอ้ยจะกินอยู่ตลอด
บ่ บ่เคยเปิดเทื่อแรกนะ
บ่เคยเปิดล่ะ
อืม
บ่เคยเปิดเทื่อแรกเลยติ
แม่น
ตื่นมาก็เช็คของพี่น้องจ้าเช็คของแล้วก็แล่นตำหน้าตำหลังอัน ซักผ้าไปนำเฮ็ดแนวกินก็เลยเอาแบบง่ายๆนี่ล่ะจ้า มามาพี่น้องจ้ากินน้ำทิพย์พุ่นน่ะอู้
ง่ายง่ายก็แซ่บคือเก่า
เมื่อยเมื่อยพี่น้องเมื่อวานนี้ที่บ่ได้เฮ็ดคลิปยามมื้อแลงเนาะเพราะว่าที่ไปซื้อของมาจ้ะพี่น้อง เพราะว่า เพิ่นสิไปเฮ็ดแข้ว
มื้อนี้ครับ
มื้อนี้ มาลุ้นกัน
มาลุ้นกัน
แล้วที่ก็สิได้มีเวลาเช็คของนะ จั่งบ่ได้อยู่ซื่อๆพี่น้องจ้า อืม ครับ
น้องสาวไปไสเกาะน้องสาว
เมื่อคืนนี่ซื้อของมาปุ๊บน้องสาวก็มาล้างถ้วยล้างชามให้แล้วก็ไป เลยเฮ็ดของผู้เดียวไปงานวันเกิดหมู่ ตื่นเช้ามามาแต่เช้าว่าสิมาซอยแต่เช้า มาเอาหมวกกันน็อก ไปไสบัดนี้ไปงานศพหมู่ว่าซั่นพี่น้องบัดนี้ ว่างานศพหมู่อั่นแฟนผู้อั่นมันเจ้าของวันเกิดเมื่อคืนนั่นน่ะ ประสบอ่าประสบอุบัติเหตุมารับแฟน แล้วก็พากันรถลงว่าซั่นว่า ก็เลยเออๆไปไป
มา
อืมครับ อืม
นี่
ผักแม่ก็หนามาให้บ่ค่อยได้กินเลยเลยเน่าสิเอามาใหม่อีกแล้ววัน
จิ้มแม่ป้าตำไว้ให้
แม่น้องดอมปั้นไว้ให้มื้อมาเฮ็ดอั่น ก๋วยเตี๋ยว มาลองสูตรน้ำจิ้มกันว่าสิมาไว้เฮ็ดขายล่ะพี่น้องจ้า แซ่บ
อืม ไข่เจียวก็แซ่บ
อืม
อืม เรื่องร้านอาหารเนี่ย
อืม มื้อนี้เมนูร้านอาหาร
อืม
กลับบ่
แม่น ถ้ากินไข่เจียวอันนี้ก็ ยามเพิ่นกินปูกินหยังกันน่ะ
อืม
มีไข่เจียวกับข้าวจ้าว ผมก็กินน้ำจิ้มซีฟูด แซ่บคือกัน มักเลยล่ะ ถามว่าปูกับไข่เลือกหยัง
เผื่อใคร
เลือกปูครับ <laughs> ช่วงนั้นปูเพิ่นเฮ็ดอยู่ บ่ทันได้มา กินไข่ไปก่อน เลยอิ่มไข่บัดนี้ บ่ได้กินปูนำเพิ่นซ้ำ
อืม แซ่บพี่น้องจ้ามาเด้อจ้ะ
มาครับมา มื้อนี้เปลี่ยนมุมจักหน่อย เอ้า เด็กน้อยไปไสอะ เห่าทางหน้า
ฟ้าวกินฟ้าวเช็คของต่อพี่น้องคลิปน่ะ
เฮ็ดผู้เดียวมื้อนี้ ไอ้ตะวันไปไสมาแล้วบ่
ล็อก
บ่ถามข่าวพ่อเพิ่นแหน่
ข้ายุ่งอยู่คือกันเป็นตะวันนะ คิดพ้ออยู่ คิดพ้อแล้วมือเฮ็ดไหนเฮ็ดนี่แล้วหัวเราใส่สมองไงเราเช็คราคาพี่น้องจ้า
เออ
แล้วเอื้อยโทรมาก็เอาแค่นี้ล่ะเช็คราคาอยู่เห็นนะ
อยู่ไผอยู่มันหม้องหั้นนี่ เว้านำกันบ่ได้มันสิลืม
ไปให้มากึดหลายอะไร สับสนบัดนี้เอิ้นกันมาเบิ่งกันบัดนี้ พี่น้องว่า เฮ็ดจัดแล้วเราเปิดไปนำขายไปนำเด้อขายให้น่ะได้ดอกพี่น้องจ้าเราต้องไปขอก่อน ขอใบอนุญาต ไปแจ้งเพิ่นก่อน ซุมอัน อันหยังเกาะมาจอบที่สิมาตรวจสอบพวกเปิดร้านใหม่ก็หลายพี่น้องจ้ามันสิ
ครับ
มันสิยุ่งยากมันสิถูกจับ
แต่ว่าอีหลีแล้วว่าตามกฎ ตามระเบียบก็แค่ว่าขายก่อนได้อยู่
อืม
แต่เราต้องไปจดภายในสามสิบวัน แต่ว่า ผมบ่อยาก อั่น เฮ็ดไปนำขายไปนำ
ค่ะ
มันวุ่นวาย เดี๋ยวเปิดเทื่อเดียวโลดครับ
เราสิเช็คราคาให้มันเป๊ะๆจ้ะพี่น้อง
ตอนนี้มันยังบ่นิ่งหลายอย่าง
อืม
ก็เลยบ่ทันอยาก เอามาปนกันปานใด แต่ว่าอีหลีก็เฮ็ด สามารถเฮ็ดได้ครับ แต่ว่า เอ่อ ความต้องการก็แค่อยากให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์จั่งเฮ็ดจั่งซี้นะครับ
มื้อคืนก็มีพี่น้องมันจอดรถ
เปิดอยู่เปิดอยู่
หาทุ่มเที่ยงคืนบ่
อืม ฮ้องบักแรง
วางแบบ
เปิดอยู่ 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 บอกกันจอด
<laughs> เปิดอยู่เปิดอยู่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเบรกอีก
ซื้อยาสูบแหน่ว่าซั้น โอ้ บ่ทันมีครับ บ่ทันได้ขายว่า
อืมจับ เจ้าแม่ก็แวะมาแวะมาหยังอาจมาเอาเราแล้วบ่
เอาไปแล้ว อั่น
อืมเดี๋ยว
ยาสูบกับพวกเหล้านี่ยัง ขายบ่ได้เด็ดขาด
จ้า
คันบ่ทันได้ขออนุญาต แต่ว่าถ้าเป็นร้านค้าพาณิชย์ทั่วไปก็ ขายได้ธรรมดาครับ สินค้าอุปโภคบริโภคธรรมดา เราแฮ่งมาเฮ็ดอยู่จั่งซี้ แฮ่งอยู่สาธารณะพี่น้อง
อืม
ส่ำว่าเป็น จั่งหนึ่งก็เอิ้นว่าเป็นคนของประชาชนก็ได้เดะ ก็บ่ถึงกับว่าประชาชนทุกคนดอก แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีหยังแบบ เรื่องมี feedback หยังกลับมานี่ ปึ๊บเลยเดะนี่
แม่น
คือจั่งของผมนี่
เราพยายามเช็กเช็กให้มันดีๆพี่น้องจ๋าคนจอบเราก็มีหลายจ้ะ
แม่นครับ
เราต้องเฮ็ดให้มันดีๆห้ามแบบมีข้อบกพร่องในถ้าเป็นหยังมาคนสิท่าสมน้ำหน้าเรา
แม่น
โอ้เสียงโซเหล่กัน
แม่ค้าเพิ่นหน้าบ้าน
อืม
กำลังสิ น่ากำลังสิเก็บร้านมั้ง เพราะว่าตอนนี้บ่ายแล้ว เที่ยงแล้ว
อืม
คันสิท่าซ้ำเติมก็บ่เป็นหยังดอกครับ ก็อยู่ใช้ชีวิตไผชีวิตมันไปนี่ล่ะครับ เราก็มีความฝันของเรา มีความต้องการของเรา เราก็เดินหน้าไป บ่จอบสิสมน้ำหน้าก็หาเวลาพัฒนาชีวิตเจ้าของให้มันดีขึ้น คันคิดได้เขาสิบ่สมน้ำหน้ากัน บ่จอบมาให้กันดอกครับ
อืม
ชีวิตเรามันบ่คือกันพี่น้อง การดำเนินชีวิตมันต่างกันครับ พู้นเดะ <chuckles>
ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมานี่บ่เคยทุกข์ใจจักเทื่อพี่น้องจ๋า
แม่นครับ
บ่เคยทุกข์ใจจักเทื่อได้อ่านคอมเมนต์ดีๆพี่น้องให้กำลังใจดีดี
ครับ
หาชีวิตประจำนำบ้านเพิ่นบ่รู้จักเรามันก็สิเว้านั่นนี่แหน่ก็อันนั้นก็แล้วแต่เพิ่นจ้ะเราบ่ได้นี่ดอกอันนี้คือ
บ่ได้เป็นหยังครับ
อืม
เป้าหมายของผมแค่
อันนี้เราเฮ็ดเป็นบ้าน
มีครอบครัวอืม
พี่น้องเราเฮ็ดเป็นบ้านเราเลยลานเปิดมันอยากคือเราอยากเราบ่ได้มาเฮ็ดใหม่อันนี้เรามารีโนเวตสิ่งใดที่มันบ่ดีของเพิ่นแล้วเราก็ปรับให้มันดีเบิ่งหม้องนั้นหม้องนี้จั่งซี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า
พี่น้องรู้บ่จุดประสงค์หลักหลักคือหยัง บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาเปิดร้านให้มันรวย
งาม
บ่ได้ว่าเฮ็ดช่อง YouTube สิให้มันรวยเดะครับ
อืม
พวกผมแค่อยากใช้ชีวิตมีครอบครัว มีลูก
อืม
แล้วก็พอมีเงินอยู่ อยู่ มีใช้
จ้ะ
ใช้สอย แค่นั้นครับ อันที่เฮ็ดอยู่นี่ก็คือว่าตอนนี้มีกำลัง เออ อันนี้มันน่าจะเฮ็ดได้ อ่ะ เฮ็ด อันนี้น่าจะเฮ็ดได้ เฮ็ด จั่งซี้ครับ บ่แม่นว่าอยู่ซื่อแบบเฮ็ดเลยเฮ็ดเลย
อืม
เฮ็ดเลยเฮ็ดเลย เฮ็ดซุแนว บ่แม่นเดะครับ เราต้องเบิ่งว่า อ่า ความสามารถ ขีดจำกัด
เราไหวบ่
เราเป็นจั่งใด พอได้บ่ ไปจั่งซั้นครับ บ่แม่นว่า แล้วบ่แม่นว่าเรามีเงินขนาดนั้น
อืม
เราแค่แบบ ตอนนี้คือเอาเงินมาต่อเงิน
อืม
ไคกว่า ก็บ่ไคกว่าล่ะ เพราะว่าคันเราบ่เฮ็ดอันนี้เราก็อยู่ซื่อซื่อส่ำว่า
แม่น
แล้วสิให้เราเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะ
เฮ็ดช่อง YouTube ก็ได้เงินพอค่ากับข้าวพี่น้อง
แม่น
อาจสิบ่พอถึงค่ากับข้าวก็ได้
แม่น
แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณพี่น้องที่เพิ่นออเดอร์เราได้ขายของ
อา
จั่งซี้นะจ้ะมันคือจั่งดึง ดึงหน้าดึงหน้าดึงท้ายมาชนกัน แล้วก็มาเปิดร้านขายของชำนี่คือแม่เพิ่นอยากเฮ็ดพี่น้องจ๋าจริงๆอะที่บ่ทันบ่ได้ว่าสิเปิดเด้พี่น้อง
อืม โอ้ มีในความ
มันก็เลยบานปลาย
อืม
ว่าสิอั่น อั่นเฮ็ดตั้งแต่ขายตำบักหุ่งก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งหมูกระทะเล็กน้อยเลยจั่งใดอันนี้ยังทันได้คงที่เพราะว่าทิพย์จะเปิดทีหลังเนาะทิพย์ก็เลยมาเปิดขายของชำก่อนเพราะว่าแถวนี้มันบ่มีนี่ฝั่งทางทิพย์นี่มันบ่มีแม่ก็เลยว่าอยากเปิดร้านขายของชำเพราะว่าหม้องเก่าเพิ่นนี่ของเพิ่นเปิดร้านขายของชำนี่พี่น้องจ๋า
ครับ
นั่นแหละแล้วเพิ่นก็ปิดไปเนาะคนที่อยู่แถวนี้เพิ่นก็ไปซื้อไกลจังซี้นะแม่ก็เลยว่าแม่สิมาเฝ้าให้ดอกว่าซั่นว่า
อืม
มาที่นี่ก็แต่มาเปิดว่าที่นี่มันก็เลยเฮ็ดนานแล้วบ่ทันแล้วจักเทื่อจังซี้นะพี่น้อง
บ่ทันแล้วญ้อนหยังติ หนึ่งก็ว่าเฮ็ดบ้าน
อืม
สองก็ว่าสิเฮ็ดอันนี้ สิเปิดร้าน
อืม
อั่น ตำบักหุ่ง
อืม
สามนี่คือมาว่าของชำทีหลังเดะครับ
แม่น
แล้วบัดนี้เอ้า
ก็เลยปรับ
ของชำข้อยคือว่า เอ้า เจ้าสิเฮ็ดร้านอยู่ไส เฮ็ดอยู่ทางหน้า
อืม
ร้านตำบักหุ่งทางหน้า เอ้า แล้วด้วยพื้นที่เราวางแปลนไว้แล้ว มันเปลี่ยนไปตาม ตามสถานการณ์ มันก็เลยต้องแก้ไขกันอยู่เรื่อยครับพี่น้อง
จ้า
มันก็เลยช้า
แล้วทีนี้มันเป็นบ้านเจ้าของแล้วเราบ่ได้มาเช่าเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นครับ
มันก็แค่จ่ายแต่ค่าไฟแล้วที่เฮ็ดหลายๆอย่างนี่คือว่าทิพย์เอาน้องบิวมาอยู่นำพี่น้องเราก็ต้องให้เงินเดือนน้อง
แม่น
เราพยายามเฮ็ดหาอิหยังก็ได้ที่มันได้ตื่มกันจั่งซี้นะพี่น้องจ๋า
เราก็ดูแลอุปถัมภ์น้องล่ะ เว้าง่ายง่าย
จ้าเพราะว่าน้องก็ก็ช่วยแล้วน้องออกจากโรงเรียน
อืม
อืมน้องออกจากโรงเรียนน้องบ่น้องบ่ได้ไปไสน้องท่าพี่ทิพย์เฮ็ดงานนำพี่ทิพย์ว่าซั่นว่า
อืม
พี่น้องคิดเบิ่งได้ทิพย์มาก่อนก่อนทิพย์สิมาน้องน้องก็เพิ่งออกเนาะสิปีแล้วเนาะ
อืม กี่ปีแล้วอี
<laughs> หลายอยู่
มาเป็นภูธรเต็มตัวแล้วผม
อืมแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเราบ่ได้มาอยู่นี่ตลอดพี่น้องคือช่วงนี้โควิดมันบ่มีงานซื่อถ้ามีงานเราก็สิเปลี่ยนกันลงไปคือมากหรือมากก็สิลงไปเฮ็ดงานอืมบ่แม่นว่าเคยอยู่หม้องอื่นแล้วสิอยู่ได้บ่หม้องนี้บ่แม่นเด้อจ้ะเรามีงานเราก็ไปคือเก่าจั่งซี้นะมันบ่ได้เสียหายหยัง
อย่างน้อยเราก็ยังมาพ้อแบบ เติมแต่ง <coughs> อย่างน้องจั่งซี้ น้องบ่มีหยังเฮ็ด น้องก็ยังได้มีแนวเฮ็ดมาหนึ่งอย่างจั่งซี้นะ
อืม
มันก็เป็นการช่วยเหลือกันไปนำ ซึ่งเราก็ลำบากคือกัน น้องก็ลำบาก กลายเป็นว่ามาช่วยเหลือกัน ซึ่งบ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลซ้ำ พี่น้องจั่งซี้นะครับ
อืม ญาติกันพร้อมเป็นน้องพร้อม
อ่า เอื้อยอ้ายหยังก็ช่วยกันคือเก่า ก็สิมานี่ล่ะ เฮ็ดหยังก็สิตุ้มกัน คันงานของผมนั่น ผมก็เฮ็ดอยู่กรุงเทพคือเก่าเดะครับ
อืม
บ่ได้มาเฮ็ดอยู่บ้าน ก็แค่ช่วงนี้มันบ่มี ฮอดมื้อทางหน้า เราก็จั่งว่าไปตามมื้อทางหน้า วางแพลนไว้ใหญ่ใหญ่ เป้าหมายมันแค่ เอาวางกรอบไว้กว้างกว้างครับ เป้าหมายของผม
อืม
ก็แค่นั้นล่ะ มีลูก มีครอบครัว มีส่ำนั้นครับ
คนเรามีความฝันพี่น้องเพียงแต่ว่าปัจจุบันเราทำได้แค่ไหนแล้วเราค่อยๆไต่ไป
อืม
เราจั่งปรับเปลี่ยนไปว่าเราสิจั่งใด
แม่น
ดีกว่า
ย่างไปตามธรรมชาติครับ
ดีกว่าว่าเราวาดฝันไว้ไว้ภายภาคหน้าเราอยากได้ใหญ่จั่งซี้แล้วตอนนี้เราอยากได้นี่คือมันบ่มีความสุขเดะพี่น้อง
แม่น
มันต้องเฮ็ดตามกำลังเราแล้วก็ใจมันอยู่ที่ใจพร้อม
อืม
อืมมื้อนี้ครึ้มๆเนาะ
สลัวสลัว บ่แม่น พี เอ็ม สองจุดห้าบ่
แม่นบ่คือว่าระบาดอีกแล้ว
มาแล้วเนาะ แล้งแล้วเดะ
อืม
มื้อนั้นข้อยเบิ่งข่าวจั่งใดจั่งว่า เอ้า อยู่โรงบาลบ้านผือ
อืมห้ามผุนมาติ
ตรวจได้ค่าเกินมาตรฐาน ฮ้วย ลางเทื่อก็ว่าหนองคาย ฮ้วย แต่อ้อมอ้อมแอ้มแอ้มตั่วหนิ
อืมอืมแซ่บๆแม่แวะแวะมาหยังมื้อ
จักแหล้ว
อืม
คือจั่งเว้านำเจ้าบ่แม่นบ่
แม่ถามว่าเฮ็ดหยังกิน
อืม ข้อยบ่
แม่แวะมา
ข้อยเห็นเลาแวบเดียว เห็นเลาย่างไปหน้าบ้าน พอข้อยเข้าไปในเรือน ย่างออกมาบัดเห็นสตาร์ทรถไปแล้ว
อืมอืมว่าตลาดละมั้งเฮ็ดได้ข้าวปุ้น
อืม
หน้าไปพุ่นเนี่ย
อ๋อ อืม โอเคซั้นนะ
แล้วเรามาแวะหาอันอื่น
ขอบคุณหลายหลายพี่น้อง คลิปนี้เราก็มาโสเหล่สู่กันฟังคือเก่าหั้นล่ะ มาเว้านั่นเว้านี่ พอได้อัปเดตสถานการณ์แต่ละมื้อนำนั่นล่ะครับ
จ้ะ
สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ